สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณตอนนี้เวลานี้ ณตอนนี้ เขาคือรักครั้งใหม่ คนที่เขาคือรักครั้งใหม่ที่จะรักมั่นคงกับคุณตลอดไปเป็นใคร คนที่คือรักครั้งใหม่ และเขาจะรักมั่นคงกับคุณตลอดไป เป็นใคร คุณกับเขารู้จักกันหรือยัง เป็นใคร รักครั้งใหม่ของคุณ เข้ามารักมั่นคงกับคุณ มั่นคงแล้วก็ตลอดไปด้วย เขาเป็นใคร คิดอย่างไร จะทำอย่างไร คุณกับเขาพบเจอกันหรือยัง คู่เสีย รักครั้งใหม่ ใบแรกมามีอุปสรรคปัญหาคู่เสีย เป็นคนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันนะ อยู่ด้วยกันยังไม่ได้ มีอุปสรรคขวางหนาม หรือคุณดื้อรั้น เชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกัน เอาแต่ใจตัวเอง การเอาชนะกัน คู่เสียเนี่ยตอนนี้เหมือน เหมือนยังไม่สมหวังนะ ถ้า ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วจะมีแต่ปัญหา มีความเสียหาย นำมาให้คุณ แต่เขาคือรักครั้งใหม่ที่จะรักมั่นคงกับคุณตลอดไป หรือตัวเขาเองนะตอนนี้อยู่ในอุปสรรคปัญหา ใบแรกมาแล้วเป็นอย่างไร แล้วเป็นรักครั้งใหม่ รักมั่นคง ใบแรกมาก็เป็นคู่เสีย แล้วอย่างไร ไพ่ช่วยบอกที นิ่งเงียบไปแล้ว นิ่งหันหลังให้กัน ไม่เข้าใจกัน แต่เขาส่องมองคุณนะ หรือคุณเองก็ส่องมองเขา เหมือนไม่สนใจ แต่เขารักคุณนะ แต่คุณรักเขาอยู่ แต่เหมือนไม่เข้าใจกัน ยังไม่สมหวัง เพราะนิ่ง แล้วก็แอบส่องแอบมอง ยังรักอยู่ หัวใจสีแดง นะ แอบส่องแอบมองโดยที่คุณไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ว่าคุณก็รักเขา หรือมีคนที่รักคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้ เขาไม่รู้ อืม แล้วเป็นรักครั้งใหม่ หรือไม่ เพราะเขาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ รักมั่นคงตลอดไป อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก คุณไม่เข้าใจกัน นิ่งเงียบไปแล้ว คุณยังรักเขาอยู่ เขาก็ยังรักคุณอยู่ หรือถ้ามองอีกด้าน เขาอะตอนนี้อยู่ในความผิดหวังความเสียใจ เขาแอบส่องแอบมองคุณโดยที่คุณไม่รู้ เพราะมีพลังงานนิ่งอะ แล้วโดยที่ไม่รู้ มองได้ทั้งคนที่คุณรู้จักและยังไม่รู้จัก หลงไหลหลงเสน่ห์คุณนะ แต่พันธ- แต่พันธนาการด้วยอุปสรรคปัญหาอยู่ เขารักคุณอยู่แล้วในตอนนี้ ที่เดิมไม่เหมือนเดิม คนที่ต้องการกลับมารักคุณเหมือนเดิม แล้วเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ พลังงานที่รอคอยคุณอยู่ หรือคุณรอเขา ให้ทุกอย่างเหมือนเดิม ยังรักคุณ คิดถึงคุณอยู่เหมือนเขา ไปในที่ที่มีคุณเคยไปกับคุณ แล้วเขาก็เศร้าๆ ไม่มีคุณแล้ว ชีวิตเขาเหมือนไปต่อไม่ได้อะ เศร้า นั่งอยู่คนเดียว แล้วก็คิดถึงคุณ ต้องการให้ความรักนี้เหมือนเดิม แล้วเขาจะมาเป็นรักครั้งใหม่ รักมั่นคง เขาจะรักมั่นคงกับคุณตลอดไป เขาต้องการกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แต่เหมือนเขาไม่สนใจคุณนะ แล้วคุณเองเขาก็ว่าคุณไม่สนใจเขา แต่ถ้าเป็นพลังงานที่คุณก็เหมือนรักเขาอยู่ ต้องการกลับมาใหม่อ่ะ ดูเหมือนจะสมหวัง นี่ก็นิ่งเก็บซ่อนไว้ในใจ ไม่แสดงออก แล้วก็จะกลับเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ เขาจะรักมั่นคงกับคุณ แต่ก็อยู่ที่คุณ ถ้าคุณรักเขาอยู่ ก็จะสมหวังแล้วเขาจะทำอย่างไร ทีเดียวไม่พอ คิดถึงมาก อยากกอดคุณ คิดสิบแปดบวกกับคุณด้วย ต้องการกลับมาใหม่ เริ่มต้นใหม่ รอคุณอยู่ที่เดิม ต้องการให้ทุกอย่างเหมือนเดิม หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ เพราะ เพราะเขาจะรักมั่นคงกับคุณตลอดไป เหมือนหัวใจเขาอะอยู่ในกำมือของคุณ คุณจะบีบก็ตาย จะคายก็รอด อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจแต่นิ่งนะ เก็บซ่อนไว้ ยังไม่พูดไม่บอก คุณอยู่ในหัวใจเขา เพราะไพ่ย้ำซ้ำ ยิ่ง ยิ่งนิ่งมาก หันหลัง ผู้เลือกผู้ถูกเลือก ก็เป็นคนที่เขาไม่ได้เลือกคุณ เขาต้องการกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ ต้องการให้คุณเลือกเขา ผู้เลือกผู้ถูกเลือกล่ะ แล้วคนที่คุณไม่ได้เลือกเขา พลังงานสลับกันได้ เพราะไม่ได้เลือกแล้วก็นิ่งเงียบแล้ว หรืออยู่ในระหว่างที่ให้คุณต้องเลือก ณ ตอนนี้ ชนะมาร เขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะปัญหา ทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจคุณธรรมนำทาง ดูเหมือนเขาจะเหมือนเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่รักมั่นคงกับคุณตลอดไป เขารักคุณ คิดถึงคุณ แต่เก็บนิ่งไว้ แต่เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหานะ ไม่ว่ามี มีอุปสรรคขวากหนาม มีปัญหา มีคนขัดขวาง มีสิ่งขัดขวาง เขาก็จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง คุณธรรมนำทางละ ใน ในการแก้ไขอุปสรรคปัญหาเพื่อเอาชนะใจคุณ เพราะใบนี้อยู่ในชุดขาว ความดี ความดี รักที่ดี รักที่จริงใจ รักด้วยไม่ผิดศีลผิดธรรมอะ เอาชนะปัญหาด้วยความดี สิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ เขาจะนำความถูกต้องมาก่อน เอาชนะใจคุณต้องการทุกอย่างเหมือนเดิม ต้องการให้คุณเลือกเขา แม่หมอขออภัย เขาจะเข้ามารักมั่นคงกับคุณตลอดไป อยู่ในใจ นิ่ง คุณอยู่ในหัวใจเขา คิดถึงคุณแล้วก็ยิ้ม มีความสุข จะมาเอาชนะใจคุณ หรือถ้ายิ่งย้ำซ้ำนะ ถ้าเป็นคนที่คุณก็คิดถึงเขา รอเขาอยู่ แต่นิ่ง เหมือนคุณคิดว่าเขาไม่รักคุณแล้ว ไม่สนใจคุณแล้วเหมือนกัน แต่เขาอะต้องการเข้ามา กลับเข้ามาในชีวิตคุณ มีคนที่เขาต้องการกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ แล้วเขาจะรักมั่นคงกับคุณตลอดไป ของรักของห่วง เขาห่วงคุณ แต่คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาอยู่ ได้สำรับรอ รอผลลัพธ์ รอคำตอบ รอเวลาที่เหมาะสม เขาจะกลับเข้ามา หรือคุณรอเขาอยู่ เขาจะมาหาคุณ เข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ แต่เหมือนเป็นคนที่รออยู่ คนเก่า เดินทาง ท่องเที่ยว เข้ามาในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งบางคนบางท่าน แล้วเป็นความรักที่การให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ต้องการให้เอาปัญหามาทับถม เพราะทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ย คุณธรรมนำทาง ตัวเขาเองพร้อมที่จะให้อภัยคุณ และเขาต้องการให้คุณให้อภัยเขา การให้อภัยซึ่งกันและกัน นำความรักความสุขมั่นคงตลอดไปอะ รักมั่นคง แต่เป็นพลังงานที่ดีนะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนเสียหาย ดูเหมือนเป็นคู่กันไม่ได้ ไม่สมหวัง มีแต่ปัญหา แล้วก็นิ่งเงียบแล้ว แล้วเขาไม่ได้เลือกคุณแล้ว แต่โดยเฉพาะที่เขาไม่ได้เลือกคุณ เขาต้องการกลับเข้ามา เขาจะเอาชนะใจคุณ หรือถ้าเป็นคนที่คุณไม่ได้เลือกเขา เขาก็จะมาเป็นรักครั้งใหม่ เอาชนะใจคุณอะ ไม่ว่าพลังงานใด ก็ยังอยู่ที่เลือก แล้วเรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ เพราะเขาจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ รักมั่นคงกับคุณตลอดไป ตัวเขาเองจะเข้ามา เดี๋ยวนิ่งเงียบอยู่ รักคุณมากๆ รอคุณอยู่ที่เดิม การรอคอยมีความสุขที่มีคุณ คิดถึงคุณตลอดเวลา ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่สมหวัง แต่ก็ทีเดียวไม่พอ คิดถึงเวลาที่อยู่ใกล้คุณ ต้องการกอดคุณให้คุณกอดเขา เหนื่อยล้า พญาครุฑกับนางกากี ความซับซ้อนที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ คุณต้องการมีคนมาช่วยเหลือคุณ มาดูแลคุณ ความรักที่ดีมอบให้คุณ แล้วคุณจะมีคนที่ที่ดีมามอบความรักที่ดีให้คุณ มาดูแลคุณ อบอุ้ม ปกป้อง คุ้มครองคุณ ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ แล้วคุณเหนื่อยกับเรื่องราวที่ผ่านมานะ ความซับซ้อนปัญหามากมาย ความยุติธรรม คาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ นะแล้วคุณใช้เหตุผลในการคิดในการเลือกในการตัดสินใจในความรัก ต้องดีพร้อมต้องเหมาะสมนะคุณถือตาชั่งอะ ด้วย ยุติธรรมอะคุณต้องการคุณความยุติธรรม แล้วคุณมีความยุติธรรมในการคิดในการเลือกตัดสินใจผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูก รักก็ว่ารักด้วยเหตุและผล นะตอนนี้ ต้องคุณจะพบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ เนี่ยเหมือนรักมั่นคงกับคุณตลอดไปหยิบยื่นรักดีๆให้คุณจนคนอื่นอิจฉาคุณ แล้วก็คนอื่นๆอิจฉาเขาด้วยคุณจะมอบรักที่ดีให้เขาจนคนอื่นอิจฉาเขา เขาจะเข้ามา เป็นรักครั้งใหม่รักมั่นคงกับคุณตลอดไปให้คุณมีความสุขกายสบายใจความอุดมสมบูรณ์ตัวคุณเอง ชีวิตจะเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณคาดหวังว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วคุณก็จะทำได้ดังที่คุณคิด ความรักต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนเพราะคุณมั่นคง นะมั่นใจมั่นคงหรือคุณต้องการคนดูแลคุณหรือคุณเคยผิดหวังเสียใจทำให้คุณเข้าใจในความรักและแล้วแต่ละคนละท่าน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมานะตอนนี้และต่อไปคุณจะพบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ และเป็นอย่างไร มั่นคงนะพระอินทร์สำเร็จสมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงามแต่ในความรักนี้ ไม่ได้มาง่ายๆนะฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามมาหรือคุณ กับเขาพลัดพรากจากกันมาก่อนหรือคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน แล้วคุณจะพบคนรักคนที่ดีจิตใจดี คุณกับเขามีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่คล้ายๆกันอยู่ด้วยกันได้เป็นคู่กันได้ถึงมีความแตกต่างพระอินทร์น่ะ สมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงามแม้มีอุปสรรคขวางหนามด้วยความรักความมั่นคงอะ ความอดทนและเขาจะมาเอาชนะใจคุณยิ่งใหญ่พระอินทร์พร้อมที่จะเอาชนะพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน เพราะตัวคุณเองชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณก็จะทำได้ และความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณพร้อมที่จะหยิบยื่นรักดีๆให้กับคนที่คุณรักและเขาก็พร้อมจะสนับสนุนซึ่งกันและกันชีวิตเจริญรุ่งเรือง พระพิรุณความร่มเย็น แม้มีอุปสรรคขวางหนามใบนี้ก็พูดถึงใช้เวลานะ หรือเขาเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณใช้เวลาคิดพินิจพิจารณาเพราะคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อนหรือจากไม่เข้าใจกันมาปรับความเข้าใจกันได้ หรืออีกอย่างคุณมีความคิดเป็นตัวของตัวเองทั้งคุณและเขา แล้วใช้เวลามาก่อนแล้วจะสมหวังแล้วสรุปอีกใบไพ่อยากบอกอะไร พระศิวะ ความรักหรือตัวคุณเองที่ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ แต่ก็เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ พระศิวะมีมุมหักเหกับชีวิตได้ตลอดเวลา เหมือนมีความสุขสมหวัง แต่ก็มีอุปสรรคให้แก้ไขได้ตลอดเวลา แต่ด้วยความรักความมั่นคง ความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา รักที่ดีอะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ รักที่ดีก็คืออยู่ในศีลธรรมอันดีไม่ผิดศีลผิดธรรม รักด้วยความจริงใจ รักที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจอะ เหมือนอะชนะมาร เอาชนะปัญหาด้วยความถูกต้อง ความถูก ความเหมือนความ ความดีอะ เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ พระศิวะ แต่กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวังในความรักคุณ แต่คุณก็จะพบเจอคู่ที่ดีนะ เพราะใบนี้พูดถึงความสนับสนุนไพ่ยามสามอะ ให้ชีวิตคุณประสบผลสำเร็จสมหวังด้วยคู่คอยสนับสนุนเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และคุณก็สนับสนุนคู่ได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรเนี่ย เพราะพลังงานสองใบนี้ สามใบนี้ก็สมหวังแล้ว นั่นก็ยิ่งพระพิรุณอีก ความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เกิดขึ้นกับคุณไม่ว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไร หรือติดขัดก่อนในความรักนี้ เพราะพระพิรุณอะมีความคิดสร้างสรรค์ มีความเรียนรู้นิสัยใจคอกัน ปรับความเข้าใจพูดคุยใช้เวลา ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรขึ้นมา ก็แก้ไขได้ หรือติดขัดในช่วงแรกก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ทำให้เรียนรู้ให้เข้าใจชีวิตเข้าใจความรัก เพราะเพราะชีวิตอ่ะมีทั้งสุขทุกข์ดีร้ายได้ตลอดเวลา เพราะไพ่ก็ย้ำสามเพราะพระ พระศิวะ เปลี่ยนแปลงได้ แต่มั่นคงนำความสุขมาให้ก็มีปัญหาได้ตลอดเวลา แต่คุณก็เอาชนะปัญหาได้ ไพ่จะบอกคุณ เป็นรักครั้งใหม่ที่จะรักมั่นคงกับคุณตลอดไป รักที่อยู่ที่คุณเลือกเองนะ ตัดสินใจแล้วคุณชีวิตเป็นสิ่งคุณปรารถนาแล้วก็จะทำให้ได้ เพราะคุณถือตาชั่งไว้ ด้วยเหตุและผลในการเลือก แล้วคุณจะเจอคู่ที่ดีเข้ามา จนคนอื่นอิจฉาคุณ แล้วก็รักที่มั่นคงด้วยพระอินทร์สำเร็จสมหวังอันยิ่งใหญ่ ความรักอันยิ่งใหญ่ เข้ามา แต่เหน็ดเหนื่อย แต่แต่ก็มั่นคง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขยี่สิบสามหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขยี่สิบสี่หมายเลขหกหมายเลขสิบสี่หมายเลขสี่หมายเลขสิบสาม หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดีหรือไม่ก็เกิดวันศุกร์หรือไม่ก็เกิดราศีตุลหรือเกิดเดือนตุลาคม เป็นรักครั้งใหม่ของคุณ ที่ดีหรือคนเก่ากลับมาใหม่ แต่ก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจเรามาดูพลังงานของเขา ตอนนี้เขารักคุณนะคนที่มารักครั้งใหม่ หรือคุณเองก็รักเขารอเขาอยู่ เพราะคนรักเข้ามาต้องได้ดังที่คุณคิด พลังงานตัวเขา พระนางสุรัตวดีนี่ก็เหมือนคุณ นี่ก็ตัวเขาเอง ชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาแล้วจะต้องทำให้ดีที่สุด แล้วเขาจะทำให้ได้ เขารักคุณอยู่ณตอนนี้ รักที่ต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนร่วมกัน ใช้เหตุและผล ความสุขความอุดมสมบูรณ์อะ พระศุกร์อะ ความสุขความสมหวัง ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า การงานการเงินทรัพย์สินเงินทอง ถึงแม้จะมีชีวิตธรรมดา แต่ก็จะมาเหมือนพร้อมที่จะดูแลคุณอะ เขาพร้อมแล้วนะตอนนี้ เพราะเขามั่นคงพร้อม พร้อมที่จะขยันอดทนมั่นคง สร้างฐานะนำความรักที่ดีมาให้คุณ หรือเขาว่าคุณพร้อมที่จะดูแลเขาได้ เข้ามาดูแลซึ่งกันและกัน แล้วเขาเป็นอย่างไร เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ตัวเขาเอง เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขาเองใหม่ ไม่อยู่นิ่งเฉย เพราะพระพิฆเนศอ่ะ การเปลี่ยนแปลง การปรับปรุง การเรียนรู้ด้วยตัวเขาเข้าใจ พัฒนาตัวเขา การเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาจะเข้ามาแล้วนะตอนนี้ เพราะใบนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ ชีวิตใหม่ พระแม่อุมา ความมั่นคง ดูเขาดูหล่อ ดูสวย ดูมีเสน่ห์ นำรักที่มั่นคง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา ตัวเขาเอง ท้าววิรุฬหก ตัวเขาเป็นหลักให้กับตัวเขาเอง ไม่ว่าจะ เนี่ย เขาพร้อมที่จะเอาชนะปัญหา แล้วเขาก็พร้อมที่จะอดทนรอคอยได้ แล้วเขาต้องการคนรัก คนที่เข้าใจเขา ดูแลเขาได้ในทุกด้าน ในทุกเรื่อง เขาทุ่มเทให้กับการงานนะ การงานทรัพย์สินเงินทอง ความประสบผลสำเร็จมาก่อนความรัก แล้วดูเขาไม่หวาน แต่ยิ่งมีคนที่เข้าใจเขา ดูแลเขาได้ ในชีวิตเขา เขาสามารถสร้าง สร้างเงิน สร้างรายได้มา แบบไม่มีที่สิ้นสุด เขาต้องการเพื่อนคู่คิดคนที่รู้ใจเขา แล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่นะ เนี่ย อันนี้ก็สร้างบ้านสร้างครอบครัวความมั่นคง ดูความรักของเขา รักของคุณอะเหมือนสร้างละคร สร้างนิยายได้เป็นเรื่องๆ พระวิษณุกรรม รักที่ใช้เวลามั่นใจแล้ว คู่กับพระอินทร์ของคุณก็มั่นคง ความรักความมั่นคงความแน่ใจของเขารักที่อยู่ในโลกอุดมคติอุดมการณ์ ยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ให้คุณรู้ให้คุณเห็นรักจริงรักที่บริสุทธิ์ใจ แล้วเขารู้แล้วว่าคุณรักเขาเหมือนคุณแสดงให้เขาเห็นเขารู้อะ แล้วเขาจะเข้ามา เป็นรักครั้งใหม่รักมั่นคงกับคุณตลอดไปแล้วเขาจะแสดงให้คุณเห็น แล้วเขารักคุณจริง นะเข้ามาแล้วเริ่มต้นใหม่ ว่าปีนี้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงการเดินทาง ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะอดทนเขาก็จะรอคอย เริ่มต้นใหม่ นี่ก็เดินทาง แล้วคุณก็ใช้เวลาแต่เขาก็จะอดทนกับคุณ สรุปเขาจะทำอย่างไร เทพพระพุทธการพูดคุยเริ่มต้นใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่คุณคือคนในฝันเขาพบรักกับคุณแบบกระทันหันทำให้สมหวังอันนี้ก็พูดคุย หรือด้วยเขาว่าตัวเขาเองปัญหาด้วยเขาลังเลไม่แน่ใจไม่มั่นใจแต่เขาเลือกพอนี้พูดถึงความลังเลแต่ว่าด้วยเขานะตอนนี้พบเจอกับความผิดหวังความเสียใจ ด้วยด้วยเกิดจากเขาคิดผิดตัดสินใจผิดพลาดทำให้เขารู้แล้วเข้าใจแล้ว แต่เขาปรับปรุงตัวเองใหม่แล้ว แล้วพร้อมรักที่มั่นคงมาให้คุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขสี่หมายเลขเจ็ดหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขเจ็ดหมายเลขสามหมายเลขหนึ่งหมายเลขหกหรือไม่ก็เกิดวันศุกร์หรือไม่ก็เกิดปีชวดหรือไม่ก็เกิดปีขาลหรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดวันพุธ เขาจะนำรักมั่นคงมาให้คุณเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ แล้วเรามาดูว่า เขารักคุณ นางฟ้า ช่วยบอกทีจะเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นหรือควรทำอย่างไรนางฟ้าจะบอกอะไรกับคุณ เขาคือรักครั้งใหม่ที่จะรักมั่นคงกับคุณตลอดไปเขาจะเข้ามา คนที่นิ่งเงียบไปแล้วเหมือนไม่รักคุณเขาจะเข้ามาใหม่แต่ไม่ว่าพลังงานใดมีคนที่จะเข้ามาหยิบยื่นรักให้ดีดีให้คุณจนคนอื่นอิจฉาคุณให้คุณเลือกหรือได้ดังที่คุณคิดนางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร ควรทำอย่างไรอีกหรือเป็นอย่างไรนางฟ้าช่วยบอกทีให้เชื่อมั่นย้ำซ้ำนางฟ้าบอกว่าให้คุณเชื่อมั่นในความรัก มั่นคงในความรักเชื่อมั่นในความคิดในตัวคุณเลือกคุณตัดสินใจ ใบนี้ก็สมหวังแล้วนะนางฟ้าบอกแล้วดูใต้สำรับอีก อันนี้ไม่ บางคนบางท่านคุณก็ยังไม่ แต่อยู่ที่คุณตัดสินใจ ขยาย เชื่อมั่น แต่พลังงานที่ดีละ จงกล้าแสดงออกก็ย้ำซ้ำอยู่ที่คุณ แต่ใต้สำรับเมื่อกี้บอกว่าไม่ ไม่ก็บางคนบางท่านก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจบางคนก็มุ่งมั่น เหมือนคุณเขาทำให้คุณเจ็บผิดหวังบางคนนะ เพราะไม่อะ ไม่ ไม่ ไม่ให้อภัย แต่เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้อะ และให้คุณเชื่อมั่นในความรักในหัวใจคุณให้แสดงออก เหมือนแสดงออก เข้าใจในหัวใจคุณว่าคุณรัก คุณเลือกใคร รักใคร ฟังสัญชาตญาณของคุณ นี่ก็ย้ำซ้ำ เหมือนที่แม่หมอพูดไปอะ อยู่ที่คุณสัญชาตญาณความรู้สึกนึกคิดจิตใจของคุณเอง ให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ เชื่อมั่นในความรักของคุณ แล้วกล้าแสดงออกให้คุณแสดงออก ที่คุณคิด ที่คุณปรารถนา แล้วคุณจะสมหวัง แล้วเขาจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ รักมั่นคงกับคุณตลอดไป